Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานรีวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
First Guitar Toy Review DX Light Watch มอเตอร์ไซค์ GO นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ GO เขาจะเอามอเตอร์ไซค์ออกมาขี่เท่ๆนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ตัวขารหัสมันนะก็ไปทำให้ตัวไลท์ไอจีคูไดเวอร์เราอะเข็มขัดอะมันทำงานเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็โผล่มาไม่กี่ฉากนะครับ ให้ยังรู้ว่ายังเป็นไรเดอร์นะครับ ผู้ขับขี่นะครับ ขับเอาเท่อะแต่จริงๆขับทำให้ชินทั้งเรื่องนะครับ GO นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในอาวุธเสริม ไม่ใช่เขาเรียกว่าอุปกรณ์เสริมอะเนาะที่ใช้เรียกมอไซค์แบบถ้าอยู่ดีๆขับมาเฉยๆเนี่ยมันก็ดูแบบตลกไงหาข้ออ้างไงไม่เหมือนไฟอะไม่เหมือนไฟพระเอกเราข้างหลังนะครับ คือมีเหตุมีผลนะครับมอไซค์แบบเกิดจากการเรียกมา ซึ่งในหนังมันมาเองก็จริงอะแต่ว่าตามเงื่อนไข เขาเรียกว่าตามบทที่เขียนอะทาคุมิหรือพระเอกเราจะใช้โทรศัพท์ในการเรียกต้องเปลี่ยนเรื่องคุยมาเรื่องไฟได้ไงเนี่ย <laughs> ของชอบของชอบนะครับ รู้ดีกว่านี้อีกรู้ดีกว่า GO อีกนะครับ นี่ ดูหน้ากล่องกันชัดๆนะครับ ก็เรียบง่ายนะ ก็เป็นยุคที่ เขาเรียกว่าอะไรปีกกล่องอ่ะยังทำเป็นปีกกล่องอ่ะเป็นความ มันทำให้หน้า GO มันเต็มสวยก็จริงแต่มันแหว่งเห็นไหมแล้วมันก็มีโอกาสทำให้อย่างที่ผมเห็น อันนี้เป็นงานมือหนึ่งนะครับ ลืมบอกโอ้ลืมได้ไงแต่แรก จะบอกว่าเป็นงานมือหนึ่งเลยนะ แต่ว่ากล่องมันไม่สวยดิก็เลยได้มาในราคาดีหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้ถึงหักพับลงไปนะครับเนี่ยแหละข้อเสียของไอ้พวก ยุคที่บันไดทำกล่องเป็นปีกนะครับเนี่ยข้อเสียตรงนี้แหละ ดูแลยาก เราก็ไปเริ่ม unbox กันเลยนะครับ แกะจากฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้มี GO ไง <laughs> เก็บไว้เท่นะครับ มันจะต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้องเสียสละตลอด โอ้ด้านในเป็นกล่องพลาสติกอีกแล้ว ศัตรูผมอีกแล้ว จะแกะออกไหมก็ไม่รู้ เพราะว่าพลาสติกมันจะล็อกของเล่นเราไว้แน่นเลย นะครับ นี่ก็มีคู่มือ ก็เป็นเหมือนใบปลิวเล็กๆน้อยๆนะครับ มือหนึ่งต้องมีทุกอันนะ เขาก็จะให้ ถ้าไม่มีก็แสดงว่างานจีน จีนก็มีแหละแต่แค่มันจะมาช่วยกว่านี้ <laughs> คู่มือ นะครับ นี่ดูดิ ดูพระเอกเรามาแล้วโหมือหนึ่ง นะครับ ไอ้พวกของพวกนี้มือหนึ่งไม่ได้ราคาแรงนะ ผมแนะนำว่าถ้ามีโอกาสเก็บมือหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเก็บมือสอง ดูดิพลาสติกยังใหม่อยู่เลย มันจะรีวิวของเล่นหรือพลาสติกวะเนี่ย นะครับ ข้างในแพ็กเกจก็มีแค่นี้แหละ มี ไลท์วอทหมดเกลี้ยง มีไลท์วอทมีถาดเป็นพลาสติก แล้วก็มี นี่ คู่มือนะครับ แค่นี้เอง เราก็มาดูรอบๆตัวมอเตอร์ไซค์กันก่อนนะครับ หรือไลท์วอทนะครับ เดี๋ยวจะพาแปลงร่างนะ แปลงร่างนะตัวเนี้ย ครับ รอบๆก็จะเป็นอย่างนี้ เงาวิ่งไม่มีรอยนะครับ มือหนึ่ง คลิปนี้ก็คงจะหายกันไปนานนะครับเนี่ยโอ้ผมเป็นไข้เพิ่งหายนะครับเนี่ยโอ้ย น้องๆที่รอไลฟ์สดเล่นกับผมอยู่ก็ อีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวเดี๋ยวน่าจะคืนนี้แหละ ทีนี้ก่อนที่อันนี้ก็สาธิตก่อนเนาะนี่ หลังจากที่แปลงมอไซค์เดี๋ยวก็จะเอาตัวงาน RKF มั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเนาะของ Guest กับ GO นะครับมานั่งดูว่ามันจะเท่สมส่วนไหมนะครับนี่2ตัวจุดขยับนะครับ เนี่ย GO ทำนิ้ว เป็นเข็มสั้นเข็มยาวนาฬิกาด้วยมี2มือให้เปลี่ยนนะครับที่ได้มา ไม่แน่ใจว่าครบไหมแต่ก็มันสวยดี <laughs> อะไรออกมานะครับเป็น Guest GO มาเป็นคู่กัน เรามาเล่นตัว สำคัญหลักกันก่อนนะครับก็คือมอไซค์นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็จะบิดได้แต่มันก็จะบิดไม่ค่อยได้แล้วไอ้พวงมาลัยแฮนด์นะครับแฮนด์ วิธีเล่นคือดึงตรงนี้ออกเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ประกบกันอย่างนี้ เห็นไหม แต่ดึงออกยากหน่อยออกแรงฮึบฮึบเนี่ย แยกออกมานะครับเนี่ยมันจะประกบล้อตรงเนี้ยกับตรงนี้นะครับ มันจะประกบกันงี้ปุ๊บเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็ ดึง บิดแฮนด์เขาก่อน มาถูกต้องนี้ แฮนด์เขาก็จะมีตัวล็อกกันนะตรงนี้เนี่ยเห็นไหม แล้วก็บิดตรงนี้มาตรงนี้ มันจะล็อกกึกตรงนี้ดันไปด้านหลัง เพราะมันไม่ได้เป็นไลฟ์วอทแล้วไงหมุนตรงนี้ได้มันจะมีที่ล็อกมันเนี่ยเห็นไหม ดันไปปุ๊บ เนี่ยป๊อก เห็นไหมทีนี้ตัวนี้ก็ดันมาด้านหลังล้อหลัง เห็นไหม ล้อตรงนี้ไปยังไงอย่างนี้ขับอย่างนี้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ ดึงมา ล็อกกึ๊บนี่เห็นไหม เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วเห็นไหม เดี๋ยวเอาเจ้าเข็มขัดไปก่อน แล้วจะบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ล้อเนี่ย โอ้เสียงมันเสียดสีกับเสียงมอเตอร์มอเตอร์ไซค์เลยเนาะเจ๋งดี แล้วก็มันตั้งได้ด้วยนะเพราะว่าตรงเนี้ย มันทำมาตันนะนะครับแต่ก็ไม่ส่งผลต่อการถลายดูนะดูเดี๋ยวจะถลายให้ดูแล้วมันถลายลื่นมากอย่างกับล้อฮอตวิวเนี่ย ดูนะ ปุ้มเห็นไหม ไม่ล้มเลยล้ม <laughs> อันนี้ชนมันชนแต่ถ้าพุ่งไปข้างหน้าไม่ล้มก็เพิ่งพูดแท้ๆนะครับนี่ น้องๆเอาไปเล่นกันสนุกเลยนะครับอย่างเงี้ย นะครับ คือสร้างสรรค์มากของเล่นตัวเนี้ยจะเอียงขวาเอียงไม่ค่อยได้จะได้เอียงซ้ายก็ได้ ขับไม่กี่ฉากว่าเขาขับแต่ Time Machine เฮ้ยเจ้าหุ่น Time Machine มาเล่นด้วยดีไหมอ่ะ มีใครอยากดูไหม หรือว่าเขาดูกันไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ยลืมเอาอันนี้หมุนออกมาโอ้ลืมนี่นะครับเล่นสมันเลย นี่ นะครับ พุ่นนะครับมันทรงตัวเพราะมันมีฐานตรงนี้ดี เนี่ย มันก็เลยทรงตัวได้ดีมาก แล้วก็ตั้งโชว์อย่างนี้เลยใช่ไหมล่ะ RKF นี่ TO เดี๋ยวค่อยมาเล่นตอนจบ อันนี้ลองนั่งดูก่อน Sample นะยังไม่เล่นจริง ยืนดูดิ ก็ดูเล็กๆอะเหมือนรถ คาร์ดไรเดอร์รถจิ๋วๆอะ <laughs> นั่งแข่งกันมอไซค์รถนะรถฟอร์มูล่าจิ๋ว พวกมอไซค์จิ๋วนะครับ ก็น่ารักดี มโนป่ะเนี่ย น่ารักจริงหรือเปล่ามันก็คันเล็กจริงด้วย แต่ขาเขาก็เกือบถึงนะ มันเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ออดแอดออดแอด ผมว่าก็เกือบสมส่วนอะไรอย่างเงี้ยเกือบเลยหรืออาจจะสมส่วนเลยก็ได้ถ้ามองถ้า แล้วแต่สเกลอะเนาะ ทีนี้ถ้ามาเล่นกับไออันนี้ล่ะ คีคูไดรเวอร์นะครับ เราจะเสียบฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้นะเดี๋ยวผมเฉลยให้ฟังก่อน หรือถ้าเกิดจะเสียบคามอไซค์เลยก็ได้ก็บิดด้านหลังมาไว้ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม หมุนที่หนึ่ง เห็นไหมครับ อาจจะบิดมอไซค์มานิดนึงก็ได้เห็นไหมก็เป็นอย่างนี้เท่ไหมตั้งเข็มขัดอย่างนี้ <laughs> เท่เนาะตั้งเข็มขัดอย่างนี้เนาะ เจ๋งเจ๋ง แต่ถ้าเกิดเราเล่นคู่กับเดี๋ยวตัวนี้พามาเล่นอีกทีนะ ตัวเนี้ย มันจะไม่ขึ้นเป็น Rider Time หรือเล่นขึ้นเป็นอะไรเลยนะมันจะชนกันซะมากกว่าลองดูนะ ดูนะเห็นไหมมันจะตัดเสียงตัวนี้ทันทีที่ตัวนี้ก็รอทำงานอยู่อ่ะมันจะตัดเสียงทันทีเพราะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เล่นด้วยกัน น่าเห็นไหมเห็นคำตอบอย่างก็คือมันเหมาะสำหรับถอดไอ้ไรวอตซ้ายออกแล้วก็ไปเล่นอันขวาอย่างเดียวหรือไม่ก็เอาไอ้ตัวนี้มาใส่ทางซ้ายนะครับ ไฮเทคเนาะมาเป็นแบบเป็นก้อนแล้วโยนออกไปเป็นมอไซค์นึกว่าแคปซูลดราก้อนบอล เห็นไหมมันไปตัดเสียง มันไปตัดเสียงหมดเลย พอถ้ามอไซค์อยู่ในแท่นอยู่อ่ะมันไปตัดเสียง standby ของทั้งเกตแล้วก็ของ GO เลยนะ เห็นไหม มันอ่านไปแล้วแต่มันไม่ยอมมันตัดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอยู่นี่ เห็นไหมลองหมุนดูเดี๋ยว finish time ดู finish time ก็ไม่ได้เนาะยังไม่แปลงร่าง เห็นไหม finish time เห็นไหมไม่เข้ากันเลยต่อให้ finish time มันก็ดับไปแล้วอันเนี้ย แต่ก็มโนก็ได้ว่า ใช้ท่าไม้ตายบนมอไซค์อย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะแต่ทีนี้ จะบอกว่าเสียงทั้งหมดน่ะเผื่อใครยังสงสัยนะเสียงทั้งหมดมาจาก ตัวเข็มขัดนะครับไม่ตัวมอไซค์ไม่มี วงจรอะไรทั้งสิ้นนะครับคล้ายๆกับไอตัวนกโอส ไกมุ ไฟอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข็มขัดจะเป็นตัวอ่านแล้วไรเดอร์แกดเจ็ตนะครับอุปกรณ์เสริมอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้จะไม่มีผลอะไรเลยขาตรงนี้ไม่มีผล สวิตช์อะไรทั้งสิ้นนะครับ มีหน้าที่ตั้งโชว์อย่างเดียว กิมมิคก็คือไปเสียบกับเข็มขัดแล้วก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์ของ GO นะครับ นั่ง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 นะครับนั่ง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  ก็ว่าอย่างนั้นไปเดี๋ยวเราพับเก็บกันก่อนเนาะ พับเก็บกันก่อนมันไม่เท่เลยพวงมาลัยบิด พับเก็บกันแบบนี้อันดับแรก หักล้อหน้า ดึงสลักตรงนี้มาเห็นไหม กระบังลง หักหางรถเข้ามันจะเป็นล็อกมันปึ๊กอย่างนี้ มันจะมีที่ล็อกอยู่นะมันจะมีข้อมันจะติดมันจะเป็นเราจะเจอเองถ้าเราจับเนี่ยแล้วก็ปิดตรงนี้ปึ๊บแน่เห็นไหม อยู่ทรงละ บิด มอไซค์ แฮนด์ออกนี่ มันไม่สามารถพับเก็บได้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าข้อสองข้อตรงนี้ มันเชื่อมกันนะครับ ด้านหลังตรงนี้ ปิดกลับคืนเห็นไหม เราก็ได้ ไล่วอล์กมองไซแล้วนะครับนี่ โอเคไหมมาเล่นกันทีนี้เอาแบบสนุกเพราะว่าเมื่อกี้มันติดใช่ไหมล่ะ ฝั่งซ้ายดูฝั่งนี้ เห็นไหมได้คำตอบหรือยัง นี่คือลูกเล่นทั้งหมดของ ไลท์วอล์กมอเตอร์ไซค์ GO นะครับ แมงกะไซนะครับ มีแค่นี้ หมดเกลี้ยงแล้ว สนุกไหม <laughs> ก็ มันก็ <laughs> เท่ดีนะ เป็นมอเตอร์ไซค์นะ ถ้ามี พอมีเศษตังค์เหลือๆก็เก็บน้องเขาไว้บ้างก็ได้นะ น้องเขาน่าสงสาร ตัวนี้ไม่แพงนะ ลืมบอกไม่แพงนะ หลักร้อยหลักสิบก็มีโอกาสได้นะ ตามโกดังอ่ะ ถ้าใครสนใจอยากเก็บ มันก็เป็น ก็อย่างที่บอกกันแหละ เหตุผลที่เก็บทำไมต้องเก็บก็คือ มันก็เท่อะ แล้วมันก็มีเสียงพอเสียงเดียวมันก็ยัง พอให้เราหาอะไรสนุกสนุกทำกับเข็มขัดได้ใช่ไหมล่ะ แล้วผมก็จะให้ RKF มันมานั่งด้วยอย่างเงี้ย ไอตัวโมเดล GO ผมอ่ะ ไม่แพงไม่แพงตัวนี้หากันได้ ถ้าไม่โดนกดราคานะ แต่เดิมทีราคามันไม่ได้ไม่แพงเลย หาซื้อได้นะครับ ไม่ได้จัดเป็นของพีบันไดหรือของแรอะไรนะ นี่ของขายทั่วไปนะครับ หลุดตามตลาดมือสองเยอะแยะ นะครับ นั่นนะครับ คงจะมีแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวตอนจบ เดี๋ยวผมไปเซตไอตัว RKF ก่อนดีกว่า ดูว่ามันจะนั่งได้ไหมเนาะ ไอโมเดลอะ เฮ้ย ทุกคนดูไปดูมาแล้วมันสมส่วนอยู่นะเนี่ย แล้วมือมันล็อกเข้าไปในแฮนด์พอดีเลยอ่ะ สวมเข้าไปอ่ะ แต่ผมใช้มือแบบ Are you ready นะครับ <laughs> นิ้วโอเคปิ้วๆนะครับเนี่ย ก็เลยอีกข้างหนึ่งก็เลยไม่ได้จับนะครับ ด้านข้างไม่มีอะไรให้เหยียบนะครับ ก็เลยอาจจะต้องอาศัยก้นเขา แต่ว่าตัวช่วงตัวเขาอ่ะโค้งไม่ได้ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ว่าเจ๋งเจ๋ง อันนี้ขยับไม่ได้เนาะ ก็เท่อยู่นะอย่างนี้ สุดยอดไปเลย เนาะ ซื้ออีกคันให้เกตนั่งดีไหมเนี่ย เกตยืนเอาเห็นไหม แล้วมันก็ยืนได้ด้วย ไม่ต้องหาอะไรค้ำ เพราะว่าตัวมอไซค์ฐานด้านข้างอ่ะ มันทำแบบเป็นตันอ่ะ เห็นไหม เท่ไหม GO สรุปผมทำได้นะครับ ผ่าน RKF ร่วมกับ ไลท์วอทมอไซค์ GO นะครับ แต่ต้องไปเปลี่ยนมือ แต่คงไม่ได้เปลี่ยนเพราะชอบมือนี้มากกว่า เพราะว่าของพวกนี้มันเล็กๆน้อยๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าน้องๆเล่นกันก็แนะนำใส่แบบ พวกถุงซิป ไม่ว่าจะเป็นของมือสองอะไรก็ตามที่มันไม่เข้ากล่องไม่ได้ หรือของที่เล่นประจำอ่ะ ยัดใส่นั่นเลย ยัดใส่ถุงซิปน้อยๆเท่ากับนิ้วก้อยก็ได้ ยัดๆลงไปเสร็จปุ๊บ รูดถุงซิปหากล่องมาใส่ กล่องเป็นลายการ์ตูนก็ได้ลายมาสค์ไรเดอร์ลายอะไรเงี้ยหาง่ายตามโกดังนะครับ แล้วเราก็มาเก็บของพวกนี้โดยเฉพาะ ของเราก็จะไม่หายนะครับ อยู่เป็นที่เป็นทาง สาเหตุที่ของหายคืออยู่ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ ทั้งคนมาเก็บบ้านเราหรือเราเก็บเองเนี่ยมันก็จะหลงไปนะครับ พวก การ์ดพวกอะไรของผมแบบผมเก็บเป็นตลับเป็นชิ้นเป็นสัดเป็นส่วนหมดเลยนะ ถ้ามีโอกาสก็หาสมุดลายมาสค์ไรเดอร์เนี่ยมาเก็บการ์ดเนี่ย มันก็จะไม่หายนะครับ ใส่รางใส่เริงไว้อย่าไปวางมั่ว GO มันเข้าได้เงี้ยเข้าไปทั้งมอไซค์ได้ไหมเนี่ยฮะ ไม่น่าจะได้เพราะมันติดขาไม่ได้ แต่ถ้าฝืนล่ะ โอ้มันน่าจะได้ไม่จะติดเนาะ แต่ถ้าฝืนล่ะ <laughs> เอา เครื่องดับเลย เฮ้ย เครื่องดับไปเหรอ เฮ้ยได้ฝืนน่ะ <laughs> ฝืนนะครับเนี่ย จีโอ ไม่เอาไม่เล่นดีกว่ามันทรมานมัน เอาเล่นนิดนึงก็ได้โอ้ เพราะเล่นแบบไม่หมุนถ้าเล่นแล้วหมุนได้อยู่ โอ้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ได้แล้ว นะครับก็จบไปแค่นี้นะอันนี้เล่นขำๆไม่เฉยนะ สาระอยู่ช่วงแรกนะสาระนะ นะครับมีแค่นี้โอเคจบกัน คืนนี้ก็อาจอยากเอาอาร์เคิลคูกะมานั่งเล่นด้วยกันนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ลูกเล่นหรือ ฟีเจอร์ลับอะไรของเขาเนี่ยมานั่งเล่นด้วยกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปลืมบอกก็ฝากกด Subscribe ไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมตามเคยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามผมค่อนข้างจะประทับใจมากเลยคนคอมเมนต์ก็น่ารักทุกคนนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะแค่นี้แหละ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
Complete.